สวัสดีครับมาอยู่กับผม BigboomTv นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงโปร pb ไม่ใช่สิ โปร pb นะ ขั้นแรกก็จะไว้เว็บใต้คลิปนะ จากขั้นแรกก็มาสมัครปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็ก็มาสู่ระบบสู่ระบบเราไปที่ชอบโปร ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะครับ ต้องรอนะครับ อาจจะเล่นได้ไม่ช้ารายละเอียดกดชอบโปรตรงนี้นะครับ มันจะมีมันก็จะมีให้โหลดขึ้นมา จากนั้นเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะอะไรต้องมันจะเป็นไฟล์อะไรนะสักอย่างนี่แหละ <laughs> zip หรือ rar นี่แหละครับ มันก็เราก็แตกไฟล์ไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง มันจะมีตัวนี้ ให้เราคลิกขวานะครับ เราเขียน run as admin admin เอ่อ administrator น่าใช่นะ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้ใส่รหัสอีกรอบหนึ่ง ใส่รหัสเอ่อเหมือนหน้าเว็บที่เราสมัครนั่นแหละครับ จากนั้นก็รอมันตรวจสอบไปเสร็จปุ๊บ เราก็กดเข้า pb ปุ๊บ แล้วกดคำว่า home ปุ๊บ มันก็จะเล่นได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คนอื่นจะไม่เป็นนะครับ แต่คอมผม ผมไปปิดโปรแกรมอะไรไม่รู้มันเลยเป็นเนี่ย ก็ช่างมันเถอะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ